ผมว่าหาโอกาสสัมภาษณ์ยากหรอกคนที่เป็นเอดส์ระยะสุดท้ายเป็นมะเร็งแบบที่ไม่มีทางเลือกแล้ว
ผมนั่งคุยรู้สึกว่าผมได้กำลังใจนะ
ความรู้สึกอย่างนี้ผมว่าหาซื้อด้วยเงินไม่ได้มันมีคุณค่ามหาศาลในเรื่องของกำลังใจ หลายๆคนที่เข้ามาให้สัมภาษณ์เนี่ยผมติดตามอาการเข้ามาตลอดทุกๆครั้งที่เขาพัฒนาดีขึ้นเราก็ดีใจและในวันนี้วันที่เขามาบอกว่าเขาปกติแล้วก็อดไม่ได้อะน้ำตาคลอไปด้วยความรู้สึกอย่างนี้ผมว่าหาซื้อด้วยเงินไม่ได้มันมีคุณค่ามหาศาลในเรื่องของกำลังใจ
ผมนั่งคุยรู้สึกว่าผมได้กำลังใจนะรู้สึกแบบว่าเขาหนักขนาดนั้นเขายังผ่านมา
ครับ
เราเงี้ยต้องสู้เราไม่เคยป่วยขนาดนั้นเราไม่รู้หรอกแต่แบบพอเห็นคนที่เขาเล่าถึงความ moment ที่เขาจะตายเขาผ่านมา แล้ว moment ที่อาจารย์โผล่มา อาจารย์ดูตัวใหญ่มากๆเลย
ก็เป็นเพราะเขาเหล่านี้แหละ ที่ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปแล้วก็เกิดกำลังใจว่า เราคงจะต้องทำงานลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อจะช่วยคนให้ได้มากขึ้นมากขึ้นก็ถ้าสัมภาษณ์เยอะๆก็แสดงว่าเราได้ช่วยคนเยอะๆ
ชอบความรู้สึกที่ได้เห็นเขาหายแต่ตอนที่ต้องนั่งฟังเขาแล้วร้องไห้อะรู้สึกอึดอัดเหมือนกัน
จริงถ้าเขาบอกว่าถ้าไม่มีเราเขาก็ไม่มีชีวิตเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้ยินคำเหล่านี้แต่เมื่อเขาคิดว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่เราทำเกินกว่าที่เราตั้งใจจะทำความรู้สึกอย่างนี้ผมว่าหาซื้อด้วยเงินไม่ได้มันมีคุณค่ามหาศาลในเรื่องของกำลังใจ